สวัสดีครับ กลับมาพบกับเพจกูเล่นวินนิ่งกันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของการอัปเกรดตัวผู้เล่นนะครับ หรือว่าการ training ตัวผู้เล่น โดยภาคนี้มีความแตกต่างตรงที่ว่าเราสามารถเลือกอัพค่าพลังหรือว่าจะอัพแท็กติกก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ให้ทุกคนเข้ามาที่โหมดอ่า My Team นะครับ กดเข้ามาแล้วก็เราก็มาเลือกที่ตัว Player นะครับ อ่า ก็จะมีการ์ดนักเตะของเราอยู่เต็มไปหมดเลย อ่า อันนี้ผมจะเลือกสักหนึ่งคนนะครับขึ้นมา ก็ผมขอเลือก เคียนเทนี่ อ่า พออัพไอตัวหน้าต่างขึ้นมาให้เรากดสี่เหลี่ยมนะครับ หรือว่าที่ Player Action อ่า ถ้าเป็นจอยจอย Xbox ก็อาจจะกดปุ่ม X นะครับ ปุ่ม ปุ่มสีน้ำเงิน แล้วก็เลือก Level Training ครับ พอเลือก Level Training เนี่ย แต่ละคนที่มีการ์ด การ์ดไอตัวการ์ด อี เอ็กซ์ พี ตอนที่เล่นช่วง demo เป็นของรางวัลนะครับ ก็จะจะมีการ์ดแสดงขึ้นมาให้เราเห็น เราก็สามารถมาเลือกได้นะว่าจะเอากี่อัน มันก็จะโชว์ โชว์ว่าอัพไปกี่เลเวล อ่าเนี้ยผมเลือกเกือบหมดละ อ่าผมเอาใหม่แบบนี้ด้วยกัน อ่าโอเค เพราะผมขอใช้ประมาณนี้ ยี่สิบสองเลเวล ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะ จะเห็นทางทางด้านล่างของตัวเลเวลนะครับ จะมีว่า player will receive อ่า สี่สิบสอง progression point ก็คือ point ตรงนี้เราจะเอาไปอัพค่าพลังหรือว่าอัพค่าแท็กติกอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกับว่าเรามาใส่ อี เอ็กซ์ พี เพื่อให้มันเพิ่มเลเวลขึ้นมา เสร็จแล้วจากนั้นก็กดสามเหลี่ยมครับ perform training แล้วก็ proceed อ่า ขึ้น successfully แล้วเราก็กด back ออกมาครับ แล้วมากดสี่เหลี่ยมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาเลือกที่ player progression อ่า หน้าต่างเนี้ยครับ จะเห็นว่าเราสามารถเลือกได้นะครับ player stat หรือ team play style proficiency นะครับ อันเนี้ย แท็กติกเนี่ย ของคีเรนทีนี่เนี่ย เป็น เอา วาย เจ็ดสิบ ถ้าเราอยากจะเลือกแท็กติกเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น เราอยากจะให้คีเรนเทนี่เพิ่ม อ่า possession game อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมที่เราเลือกด้วยนะครับ ว่าผู้จัดการทีมของของเราเนี่ยใช้แท็กติกไหนเป็นเป็นแท็กติกหลัก หรือเราอยากจะเพิ่มเพื่อให้นักเตะคนนั้นน่ะ เล่นได้ในหลายๆแท็กติกก็ได้ อ่าอันนี้ผม อัพ ขึ้นมาหนึ่งอ่ะสองสอง point แล้วกัน possession game มันก็จะขึ้นมาเจ็ดสิบสี่ก็จะเล่น possession game ได้ แล้วกด back ออกมาครับ จากนั้น มาเลือกที่ตัว stat เราอยากจะให้ผู้เล่นคนนั้นน่ะ มันมีค่าพลังอะไรบ้าง อันนี้คือข้อดีจากภาคที่แล้วเลยนะ คือภาคที่แล้วมันจะเพิ่มทีละหนึ่ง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 มาให้เราเรื่อยๆ ค่าพลังที่มันไม่จำเป็นมันก็ขึ้นมาด้วยใช่ไหม อันนี้เรามาเลือกเน้นได้ว่าเราจะให้ผู้เล่นคนนั้นน่ะ เอ่อ เน้นที่อะไร อ่ะอย่าง ฮิไลเทนี่เนี่ย มันยังวิ่งแค่เจ็ดเจ็ดเก้าอย่างเงี้ย ผมก็อยากจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณหนึ่ง แต่สังเกตได้ว่าพอเราเพิ่มขึ้นมาที่สี่แล้วเนี่ย หลังจากสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย มันจะใช้แต้มสอง ก็เอ้ย มันจะใช้สองแต้มในการอัปเกรดนะเดี๋ยวผมลองเลื่อนเป็นห้าให้ดู นะแต้มที่ถูกหักไปก็จะหักถูกหักไปสองทุกครั้งนะครับ ต่อไปอีก ถ้าหลังจากแปดแล้วอ่ะ มันจะใช้สาม จะใช้สาม point พอเราอัพปุ๊บ เห็นไหม อ่ะพอเยอะขึ้นมาอีกสิบสองมันก็จะเป็นสี่ สี่ point อ่ะพอถึงสิบหกก็จะสุดละ อัพไม่ได้ อันนี้ อันนี้ก็แสดง ให้ดูว่า โอเค มันมันสุดประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้ผมลดมาก่อน เยอะเยอะไป เอาแค่แปดพอ speed ผมว่าสัก แปดสิบห้าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ stamina แปดสิบห้าก็เล่นได้ นานอยู่ อ่ะ Dexterity อ่ะเดี๋ยวผมขออธิบาย ทีละค่าแล้วกัน ตัว Shooting เนี่ย มันก็จะเพิ่ม เพิ่มค่าพลังพวกการยิง ชัดเจนเลยก็คือ Finishing Set Piece แล้วก็ปั่นโค้งนะครับ Curl Passing ก็จะเพิ่มค่าพลังที่เกี่ยวกับการส่งอย่างเดียวเลยมีแค่สองค่าหลักๆเองก็คือ low pass กับ lofted pass หรือส่งส่งเลียดกับกับยกยกบอลนะครับ Dribbling ก็จะเพิ่มค่าพลังที่เกี่ยวกับการเลี้ยงทั้งหมด มี ball control นะการ ควบคุมบอล การ dribbling นะครับการการเลี้ยงบอลอันนี้มันก็จะเลี้ยงได้เร็วขึ้น Tight possession ก็คือ มันจะสามารถครองบอลบังบอลได้ได้ดีขึ้นได้แข็งแกร่งขึ้น Dexterity คือเหมือนความคล่องแคล่วครับ อ่า ในนี้มันจะเพิ่มเรื่องของ offensive awareness ก็คือความตระหนักในเกมรุก หรือแบบ เอ่อ ถ้าเป็น winning เนี่ยโดยปกติภาคเก่าๆเนี่ยค่าเนี้ยมันจะวิ่งเข้าหาบอลได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะไอ้พวกลูกจังหวะลูกซ้ำลูกลูกอะไรแบบเนี้ย มันจะทำทำได้ค่อนข้างดีหรือว่า ถ้าเป็นพวกอย่าง full back เงี้ย คือถ้าค่านี้เยอะมันก็จะเติมเกมรุกค่อนค่อนข้างดี แล้วก็จะมีค่า acceleration หรือ speed ต้น ก็ speed ต้นในในใน PES เนี่ยมันประมาณว่าเหมือนอัตราเร่งอ่ะคือจะสามารถทำ speed สูงสุดได้เร็วแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับค่า acceleration เนี่ยครับสำหรับกองหน้าบางตัวอาจจะไม่ได้ต้องการ speed เยอะแต่ว่าถ้ามี acceleration ที่ดีเนี่ยช่วงแบบหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยบางทีมันสามารถวิ่งแซงขึ้นไปได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบมี speed แบบหลัก เก้าสิบ ตัว เพราะว่าบางทีมันไม่ต้องวิ่งการวิ่งวิ่งไกลอาจจะวิ่งแค่แบบตัดช่องหน้ากรอบเขตโทษ เราก็สามารถใช้ค่าพลัง acceleration เนี่ย เป็นนำนำตัว speed ได้ แต่สำหรับตัวที่ต้องวิ่งไกลๆอย่างอ่ะอย่าง full back เนี้ยบางทีอาจจะจะใช้ speed ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันก็ต้องมีระยะในการวิ่งนะอ่า low body strength หรือแหมมันก็ผมว่ามันใช้คำตลกไปหน่อยนะ low body strength คือเหมือนกับช่วงล่างอ่ะ ช่วงล่าง ช่วงล่างก็ผมผมขอแปลว่าเป็นกำกำลังขาแล้วกัน ก็เป็นกำลังขาก็คือแบบ เนี่ยมันก็จะเพิ่ม speed ก็คือความเร็วสูงสุด มี kick power ก็ความแรงในการยิง stamina นะความความอึดแต่เหมือนกับว่าวิ่งไปแล้วจะมันจะไม่ล้าขาไม่ล้าอะไรเงี้ยเออ aerial strength หรือความแข็งแกร่งของลูกกลางอากาศ มันก็จะมีนะ heading การโหม่ง jumping การกระโดด physical contact ก็คือความแข็งแกร่งในการเข้าเข้าเข้าปะทะ อ่า แล้วก็ defending defending นี่ก็ชัดเจนก็คือเป็นเรื่องของเกมรับล้วนๆ อันนี้จะมีประโยชน์มากนะ เวลาคนที่จะเอาแต้มไปอัพกองกองหลัง เพราะบางทีเราอาจจะอัพแค่ speed กับ defending ก็พอแล้วอะไรเงี้ย ค่าอื่นเราอาจจะไม่ได้ต้องต้องการมาก ก็มันก็จะมีเพิ่มเนี่ย defensive awareness ความตระหนักในเกมรับคนที่มีค่านี้ดีๆ ค่านี้เยอะๆ มันก็จะยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างดี มันก็จะวิ่งลงไปประกบเองอะไรแบบนี้ครับอ่า tackling ก็คือการเข้าปะทะ aggression คือความดุดัน อันนี้มันก็จะเข้าคือความดุดันเนี่ยมันมันมีทั้งฝั่งกองหน้าและกองหลังนะ บางกองหน้าบางตัวก็มีค่า aggression มันก็จะสามารถช่วยไปบีบ ช่วยไปไปบีบเวลาแบบเจอคนเคาะในแนวหลังเนี่ย คนคนที่มี aggression มันก็สามารถเข้าเข้าไปบีบได้ดีกว่าอ่า defensive engagement ความมีส่วนร่วมในเกมรับ โอเค บางไอ้นี่นะ คือเหมือนกับว่า ถ้าอันเนี้ยกองกองหลังเนี่ยมันมันมันต้องมีอยู่ละ แต่ว่ามันจะมีตำแหน่งอื่นอย่างเช่นพวก wing back พวกอะไรพวกนี้ถ้าถ้ามีค่าพวกนี้มันก็จะช่วยลงมา ช่วยเกมรับมากขึ้น จี เค จี เค นี่ ภาคนี้เขาแบ่งเป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง จะมี จี เค Awareness กับ Jumping ก็คือเหมือนกับว่า เขาก็แยกนะแบบประตูบางตัวมันอาจจะต้องมาเพิ่มจัมด้วยแทนที่จะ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 ไปเพิ่มที่ไอ ไอ Aerial Strength นะ เพราะว่าอันนี้บางบางทีไอประตูอาจจะไม่ได้จำเป็น heading เพิ่มมาอาจจะไม่จำเป็นไง โอเคอันนี้ถ้าสมมติเพิ่ม จี เค มันก็จะมี jumping กับ จี เค Awareness อันที่สอง จี เค Parrying กับ Reach ก็เป็นการแบบปัดป้องกับ กับเอื้อมนะ คือแบบมันจะมีลูกคือแบบลูกสุดมือลูกลูกอะไรแบบเนี้ยลูกปัด จี เค สาม จะมี Catching นะครับ คือการการรับบอล Reflex ก็คือปฏิกิริยาเหมือนกับ Reflex บางทีมันอาจจะเป็นแบบลูกฉลับลูกอะไรแบบนี้ ก็จะช่วยได้ ตอนนี้ค่าพลังที่จะเพิ่ม เดี๋ยวผมมาลองเพิ่มให้ดู คิแลนเทนี่ ที่อยากได้ก็จะมีค่า pass ซึ่ง basic ของมันเนี่ย pass มันค่อนข้างน้อย ผมก็อยากได้ loft pass สัก แปดห้า โอเค ก็จะ มีค่า pass ที่ดีขึ้น dribbling เราไม่ได้ต้องการ offensive อยากได้นิดหน่อย ไม่ได้เยอะ ลูกอากาศไม่เอา อ่า defense บางทีอ่ะอย่างคีแลนที่นี่มันเป็นพวก offensive fullback ใช่ไหม มันก็จะไม่ค่อยมีค่าพลังที่เกี่ยวกับ defense เท่าไหร่ เราก็อยากให้มัน มีส่วนร่วมบ้าง นี้ จะเห็นว่าค่า overall เนี่ย เพิ่มขึ้นมา แปดสิบหก เลยนะ เพราะว่าอันนี้เรามันเน้น ค่าที่ มันจำเป็นจริงๆ เหลือ point อีกสี่ point dribbling ไม่เอา น้อย ผมว่า อันนี้ใช้สาม point เนี่ย มาเพิ่ม speed แล้วกันก็จะหมดพอดี โออจาก เจ็ดสิบเก้า มาเป็น แปดสิบเจ็ด นี่ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะ แต่ว่าคนที่ที่เล่นมาอยู่แล้วคือแบบเบื้องต้นเนี่ย ผมว่าสร้างสร้างทีมทีมแบบ ระดับ พลัง แปดสิบห้า บวกได้สบาย เพราะอย่างไร ผมว่าทุกคนน่าจะมีตุนวันประมาณ สองถึงสาม ล้านอยู่ละ ยิ่งใครที่เล่นมาตั้งแต่ภาคที่แล้ว แล้วก็เล่นอีเวนต์มาตลอดช่วงหกเดือนนะ ผมการันตีว่าน่าทุกคนน่าจะมีประมาณสามล้าน เพราะขนาดผมเนี่ยเล่นเล่นน้อยมากช่วงช่วงสองสามสองเดือนหลังเนี่ยผมเล่นน้อยมาก ผมยังมีแบบสามล้านต้นๆเลยแต่สำหรับคนที่เล่นเล่นมาตลอดผมว่ายังไงน่าน่าจะเกินสามแน่นอน จากนั้นนะครับพอเราเสร็จอันนี้เราก็กด back ไป แล้วก็กด use point ตึ้ง Player Progression successful เราก็จะมีคีแรนเทียนี่ที่ค่าพลัง ที่ถูกการอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว พลัง แปดสิบเจ็ด เนี่ย เห็นไหม ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ได้แย่เลย เนี่ย เราจะมีอีกหลายตัว คือภาคเนี้ย ข้อดีของของการ ที่มี ไอตัวซื้อตัวนักเตะได้เลย แล้วก็มีการ์ดพลัง ในการอัปเกรดเนี่ย จริงๆมันจะมีฟีเจอร์อื่นอีกนะ แต่ว่ายังไม่ปล่อยออกมา แต่อันนี้คือเบื้องต้นสำหรับการอัปเกรด เลเวล ก็ฝากทุกคนสำหรับทุกคนที่เป็นแบบ มือใหม่ก็สามารถเรียนรู้อันนี้ไว้ก่อนได้นะครับ ของสำหรับคนที่ยังไม่มีการ์ด อี เอ็กซ์ พี แต่ว่าเอามาดูไว้ก่อนได้ แล้วก็เข้าไปดูตัวผู้เล่นก่อนก็ได้ว่าแบบเราจะลองไปเลือกซื้อใคร เพราะว่ามันก็จะมีตัวผู้เล่นที่พลังไม่ได้เยอะ แต่ว่าเอามาอัพอัปเกรดได้เนี่ย แบบนี้มันก็ยังยังอยู่ดูคุ้มอย่างบางทีเราไปซื้อแบบพวกเอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้พลังแบบเก้าสิบล้านหนึ่งมันอาจก็มันอาจก็ เงินมันเราเราอาจจะใช้เงินเยอะไป แต่ถ้าเนี่ยผมซื้อเคียร์แรนเทนี่แสนแสนหนึ่งมาอัปเกรดเนี่ย มันก็ใช้งบต่างกันค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็ได้พลังที่ค่อนข้างดีกับพวกฟูลแบ็กที่แบบพลังดีๆอ่ะ มันก็จะแพงกว่านี้ โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอื่นๆต่อ สำหรับการ เทคนิคเบื้องต้นสำหรับการการเล่นนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ